เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ยิ้ม ยิ้มแม่ สวัสดีค่ะ พ่อแม่ป้าลุง คืน เอ้า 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 อ่ะหน่อยนี่หน่อยหน่อย หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยบ้างลูก หน่อยเบิ่ง หน่อยหน่อยหน่อย อ่ะหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย หน่อยหน่อยหน่อย หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย หน่อยหน่อยหน่อย หน่อย หน่อยหน่อยหน่อย หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย หน่อยหน่อยหน่อย หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย เอ้า อันใหญ่ใหญ่ใหญ่อันใหญ่นี่ใหญ่นี่ใหญ่ สวัสดีค่ะว่าสิ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่สู่คนเอาเบิ่งดู พ่อแม่ป้าลุงสุกูสุคนว่าสิ <laughs> หลังจากที่ โพสต์คลิปอันนั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็มี FC เมนหลายเนาะ แล้วก็ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณกำลังใจสุกูสุคนเด้อ ตอนนี้ก็สู้ๆมี FC คอมเมนต์ได้เนาะว่า สงสารแต่สายป่านเนาะพี่น้อง สงสารลูกสาวสงสารสงสาร ข้อยก็สงสารคือกันเด้อพี่น้อง สงสารลูกคือกันนั่นล่ะ แต่สิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ เมื่อคนสองคนบ่เข้าใจกัน อันนั้นเนาะ เรื่องสงสารก็สงสาร แรงหั้นแหละเนาะพี่น้อง แต่ว่า เอ้า สงสารกว่านี้ก็คือ ถ้าลูกใหญ่ขึ้นมาใน ท่ามกลางแบบว่าครอบครัวทะเลาะกัน พ่อแม่อดทนอยู่นำกันด้วยความที่แบบ อึดอัดหั้นนะพี่น้องบ่ได้รักกันจริงๆบ่ได้เห็นอกเห็นใจกันนะ ลูกก็สิทุกข์เด้อพี่น้องคนที่สิทุกข์ก็คือลูกเดะ อัน เราว่าเราทะเลาะกัน ซื่ออยู่ดอกแต่จริงๆนะ ความรู้สึกของลูกนะสำคัญนะพี่น้องเนาะ เฮาคือเฮาเป็นลูกเฮาก็อยากให้พ่อแม่ฮักกันแม่นบ่ล่ะ ถ้าบ่ฮักกันนะสิอยู่นำกันเฮ็ดหยังแม่นบ่ สิมาคบกันเฮ็ดหยัง <laughs> บ่มีพ่อสายป่านแล้วบ่มีพ่อฝั่งไทยแล้ว ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้สายป่านแหน่เด้อ FC ยังสิอยากเบิ่งสายป่านอยู่บ่น้อ เอาเบิ่งลูก เอาเบิ่ง เป็นกำลังใจให้สายป่านกับแม่แหน่เด้อว่าสิ ขึ้นมาแต่ดำนาพี่น้องตอนเพลนะ ก็เมื่อยๆอยู่แต่ว่าก็ แบ่งเวลามาถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง <laughs> สายป่านก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องเริ่มหัวเราะ เสียงดังเริ่มแบบหูจักแล้วเด้ การที่เราสิมีครอบครัวน่ะเนาะพี่น้อง สิมีลูกหั้นนะ เราต้อง คำนึงดีๆเนาะพี่น้อง คำนึงถึง ลูกหลายๆเนาะคนเป็นลูกหั้นนะ เพราะว่า ตัวอย่างของลูกก็คือพ่อกับแม่เนาะ พ่อแม่สิเอ้ยลูกก็สิเบิ่งเราเป็นตัวอย่าง เอ้ยใช่ปะ <coughs> นั่งดีๆติลูก ลูกก็สิเบิ่งเราเป็นตัวอย่างหั้นแหละพี่น้องเนาะ เราอยากให้ลูกดีเราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูก สิ่งสำคัญก็คือตัวอย่างเนาะพี่น้อง ถ้าเราบอกว่าเรารักลูก แต่ว่าการกระทำของเราบ่ได้รักลูกนะ มันก็แตกต่างนะพี่น้องเนาะ สงสารลูกมากกว่าและแนวนะบอกว่าปากบอกว่ารักรักรัก แต่การกระทำที่เราเฮ็ดอะ มันบ่ได้แสดงออกว่าเรารักจั่งซี้นะ มันก็ จักจั่งใดหั้นแหละเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง แล้วก็มาตอบคำถามที่พี่น้อง แบบสงสาร สายป่านหั้นแหละข้อยก็สงสารคือกัน ไผก็สิบ่อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์เนาะพี่น้องบ่มีไผดอกอยากเลิกอยากลา บ่มีไผอยากจากกันดอกเนาะ จริงๆคนเราก็ ก่อนสิ หยังก็ตามเนาะถ้าเรา มีลูกมีเต้าแล้วก็ต้องคำนึงถึงลูกเป็นสิ่งสำคัญ บ่แม่นว่า อยากเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดเนาะ เรามีลูกแล้วเราอยากเฮ็ดตัวคือวัยรุ่นคือเก่าคือเราเคยเล่นเคยเที่ยว เคย เป็นมันก็เป็นไปบ่ได้เดะพี่น้อง อยากเฮ็ดแต่ก็ต้องละเนาะ เพราะว่า เราต้องโฟกัสที่ลูกหั้นนะ อนาคตลูก เป็นสิ่งสำคัญนะพี่น้อง แล้วก็ การศึกษา เงินทองเนาะ ถ้าลูก ใหญ่ขึ้นมาลูกสิเอาหยังกินสิเอาหยัง สิอยู่จั่งใดเนาะเพราะว่า พ่อแม่เป็นที่พึ่งของลูกหั้นแหละเนาะ หลักสำคัญคือพ่อกับแม่ สำคัญเนาะ ตอนลูกใหญ่หั้นนะก็เราก็คือเรานี่แหละเนาะ เวลาเราแบบอันนี้เราก็คิดเห็นพ่อแม่เป็นหลักจั่งซี้นะ แต่ ถ้าหลัก บ่ค่อยโอเคแล้วเราก็ เฮ็ดให้ลูกไปทางใหม่เด้อพี่น้องเนาะ พึ่งพ่อพึ่งแม่บ่ได้จั่งซี้เราก็ ลูกก็บ่มีที่พึ่งนะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อิหยังวะคือเก่งแท้วะ เอ้ยแม่หลงแล้วแม่สิเว้าอิหยังแม่หลงแล้วลูกเอ้ย เอ้อ <laughs> สิเว้ากลับไปกลับมาบ่จักพี่น้อง <laughs> หลงเลยคิดไว้ว่าสิเว้าบักหลายหนึ่งก็หลง เอ้า สายป่านสงสัยอยากนมเด้อพี่น้อง ก็สิบ่มีหยังหลายดอกเนาะพี่น้อง ก็ดำนาคือเก่าหั้นแหละพี่น้องบ่ทันได้อิหยัง รออีก4-5มื้อพู้นแหละสิดำนาแล้ว เอ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจสายป่านแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง ข้อยก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็สิโฟกัสที่ลูกหั้นแหละเนาะให้แหละ อีหยังลูกอื้อหืออื้อหืออื้อหือเอ้า เอ้า เออ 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 โฟกัสที่ลูกเนาะความสุขของเราก็คืออยู่กับลูกหั้นแหละพี่น้องคะแนนแต่มีลูก มีลูกเป็นกำลังใจ อ้าย อ้าย <laughs> ตั้งใจเฮ็ดคลิป มี FC เม้นเนาะว่า ให้ลูกได้สัญชาติทั้งสองเนาะถ้าเป็นไปได้ข้อยก็ สิให้เพิ่นได้ทั้งสองสัญชาติหั้นแหละพี่น้อง ถ้าว่ามีโอกาสเนาะ ถ้าบ่มีโอกาสก็ รอเพิ่นใหญ่พู้นแหละพี่น้องเรียนจบ ถ้าเรียนจบม.ปลายเนาะอายุ18ปี มีสิทธิ์เลือกสัญชาติได้เด้อพี่น้อง เห็น FC คอมเมนต์เนาะจักสิแม่นหรือบ่เนาะ ก็สิให้เพิ่นเลือกเองพู้นเนาะรอไปพู้นแหละพี่น้อง อนาคตเราก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด ทำปัจจุบันให้ดีเนาะ รอไปเรื่อยๆรอไปเบิ่งรอเบิ่งไปเรื่อยๆนะพี่น้องสายป่านก็ยังน้อยๆหนึ่ง ถ้าสายป่านใหญ่พู้นแหละจั่งว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะเรื่อง สิอยู่ไสอยู่ไส สิเฮียนไสเด้อสิเป็นจั่งใด ก็ถ้าสายป่านใหญ่กว่านี้อีกแหน่หน่อยหนึ่งพู้นแหละเนาะ เย้ <laughs> สายป่านกะบ่มีหยังหลาย พี่น้อง เพิ่นอยากนุ่มเลยนี่อยากนุ่มเลยนี่ สายป่านบ่ค่อยดื้อดอกพี่น้องเอา กลางคืนก็บ่ค่อยไห้เด้ นอนอะติงติงติงอะติงติงติงไผนี่ลูกไผนี่ นะ นอนก็บ่ค่อยตื่นนะพี่น้องนอนแต่กลางคืนฮอดแจ้งแล้วเด้ กลางคืนฮอดแจ้งแล้วเด้นี่ กลางคืนฮอดแจ้งแล้วเด้นอนฮะ สายป่านเดิมใหญ่เด้ เอ้า อีหยังวะ แม่ฮักสายป่านเด้ออีลา อีลาแม่ฮักเด้อ บ๊ายบายฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์หน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สายป่านหน่อยเด้อกดไลค์คอมเมนต์มาหลายๆเด้อ อยากถามหยังถามมาเด้อว่าสิ ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ่มีหยังหลายพี่น้อง